อ่ะโอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนี่คือรายการพักเกมเมอร์ทีวีนะผมจะมา ชี้แจงหน่อยนะครับว่าคอมผมเนี่ยได้เกิดการติดไวรัสเข้านะครับผม ไวรัสเนี่ยคือแบบว่าเป็น สิ่งที่ผมเนี่ย ต้องทำอะไรใหม่หมด ผมว่าเป็นตัวที่ทำลายคอมเลยก็ว่าได้คือ ไวรัสตัวนี้นะผมคือมันทำลายโปรแกรมและข้อมูลต่างๆของเกมหมดเลย ซึ่งท่านผู้ชมคนไหนที่รอคลิปของผมอยู่นะครับผมให้รอแป๊บหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเกม Five Nights Team Fortress Minecraft Payday บาบา ไม่อะไรพวกนี้นะผม Point Blank เนี่ยผมต้องโหลดใหม่เพราะว่าข้อมูลมันหาย แต่ผมไม่รู้นะว่า3เกมนี้ข้อมูลมันหายหรือเปล่า คือผมต้องไปลองดูก่อน นะครับผมก็ คือท่านผู้ชมคนไหนนะครับผมที่รอคลิปของผมอยู่ หรือแบบว่าเอ้ยทำไมปล่อยทิ้งคลิปไว้นานจัง นานแล้วทำไมยังไม่ลงสักทีก็คือประเด็นคือไวรัสเข้านะครับผม คือไวรัสเข้าเนี่ยก็ผมต้องลงโปรแกรมใหม่หมด แล้วผมล้างไวรัสออกมาปุ๊บเป็นมีทั้งหมด 2,000 ตัว 2,000 เท่าไหร่วะ 2,300 ตัว แล้วผมเนื่องจากว่าผมไปโหลดเกมเกมหนึ่งเข้า ขอไม่ระบุนะครับผมไปโหลดเกมเกมหนึ่งเข้า ซึ่ง เกมนั้นผมก็ไม่ทราบว่ามันจะมีไวรัส ผมนึกว่ามันมีไวรัสแค่นิดเดียว แต่กลับว่ามันมีไวรัสอยู่เยอะมาก ผมต้องบอกเลยว่ามากมากครับผม มีไวรัสอยู่ที่เยอะมากแล้วผมก็เลยต้องมาล้างไวรัสและตรวจพบก็คือประมาณ 2,300 กว่าตัว แล้วผมงั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ผมขอชี้แจงเพียงเท่านี้นะ ผมก็อย่าลืมนะครับว่า เล่นเกมให้มีประโยชน์เพราะศัพท์ในเกมนั้นมีมากมายนะผมขอชี้แจงก่อน เพราะว่าถ้าผู้ชมคนไหนที่กำลังรอคลิปของผมอยู่ คือคุณต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับผม งั้นการชี้แจงครั้งนี้ผมขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ